สวัสดีช่องน้องพลอยสายไม่ได้ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง amploysai Channel ยูทูบเดี๋ยวข้ามขอเป็นของภาษาอีกนะคะทุกคน วันนี้นะคะพลอยใสนะคะจะมาเปิดถุงสุ่มนะคะน่ารัก cute ๆนะคะ จากร้านร้านนี้นะคะ ทุกคนซึ่งเรานะคะสามารถเลือก rate ราคาที่ต้องการได้นะคะ ซึ่งของที่ได้ในถุงสุ่มนะคะ ก็จะตาม rate ราคาที่เราเลือกนะคะ ทุกคน ซึ่งได้มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่น่ารักมาก แพ็กเกจ เขาไม่ได้จ้างพลอยใสรีวิวนะคะ ทุกคนพลอยใสเลือก rate ราคานี้นะคะ ราคากลางๆนะคะ อะไรสักอย่าง อันนี้นะคะนี่ Newborn Baby Care Wet Tissue ก็คือทิชชู่เปียกแพ็กเกจน่ารักมากเลยนะคะทุกคน ก็อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือสบู่หรือว่าสครับทุกคน คือแบบกลิ่นมันหอม จะเป็นขนมเหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ สครับแหละ หรือไม่ก็สบู่เล็กๆไม่นี่อ่ะ ประมาณ สบู่สครับกาแฟนะคะ อันนี้ ครีมมาส อะไรเนี่ย มาร์กหน้าดูดสิวมะเขือม่วง แบบนี้ไม่เคยใช้อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสบู่ล้างหน้านะคะเมนี่โซปค่ะทุกคน แพ็กเกจน่ารักมากนะคะ หนังยางอันนี้เขาแถมมาให้เป็นแบบเส้นเล็ก แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน มาร์กหน้าหลอดไฟ เนี่ยเนี่ย ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ก็มีสินค้าประมาณหกอย่าง ไม่รวมหนังยางล่าสุดนะคะทุกคน อันแรกเลยนะคะ จะเป็นอันนี้สบู่ เป็นอันนี้นี่ อันนี้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน มาร์กหน้าดูดสิวมะเขือม่วง แล้วก็ต่อด้วยนี้นะคะทุกคน สบู่ชาโคแพะนะคะ ได้แต่สบู่ล้างหน้า แล้วก็ มาร์กหน้าหลอดไฟ แล้วก็อันนี้ของแถม ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อมาได้นะคะ ถุงสุ่มนะคะทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยอง